ไป เตรียมตัว เหลือเวลาอีก โอ้ย ลืมไปนาฬิกานี่ <laughs> ตกใจหมด เหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมง นาฬิกานี่ลืมหมุน ปกติต้องหมุน <laughs> ต้องหมุนถอยหลัง นาฬิกาในโทรศัพท์ ตกใจหมดเพื่อนๆ เอ้ย นี่ เหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมง อีเวนต์เยอะมาก เมื่อเช้า <laughs> อีกชุดหนึ่งทำกับข้าวเลี้ยงแขก ตอนเย็นจะไปกินข้าวกับเพื่อนฝรั่ง โอ้ยเยตา อีเวนต์เยอะมาก <laughs> ป้า <laughs> ห้าโมงยี่สิบ ห้าโมงครึ่งเจอกันนะคะ ห้าโมงยี่สิบ โอ้ยฝนตก ออกมาแล้วขี้เกียจเข้าไปเอา ตกนิดหน่อย โอ้ยใส่รองเท้าส้นสูงด้วยวิ่งไม่ได้เด้อ ห้าโมง สิบแปดนาที นัดเจอกันห้าโมงครึ่ง แต่ว่าไปสองที่ ไปจุดแรก ไปจุดแรกห้าโมง ก่อนห้าโมงครึ่ง ไปจุดแรก ไปจุดที่สอง ห้าโมงครึ่ง ยายไปที่บ้านคนขับ แล้วคนขับเขาก็จะไปรับอีกในหมู่บ้าน เฮ้ยเหลือเวลาอีกตั้งเยอะ เพิ่งจะห้าโมงยี่สิบเอ็ด ยายไปบะถึงตรงนั้น น่าจะได้สักห้าโมงยี่สิบห้า เอาเดินเล่นๆไป เดินเล่นๆไป พรุ่งนี้มะรืนนี้ มะรืนนี้ก็จะไป ซื้อของ เว้นอีกวันมะรืนต่อไปก็ จะไป โอนเงิน ค่า ตั๋วเครื่องบินอีก ไม่ใช่ค่าตั๋วหรอกที่เขา อะไรอะทำวีซงวีซ่าให้แฟนยายเนาะ จะออกไปข้างนอกอีกสองรอบ ก็จะ กลับแล้ว อาทิตย์หน้านะคะ เหลือเวลาอีกหนึ่งอาทิตย์พอดีเลย นี่ ใส่รองเท้าส้นสูง เลยออกมาไวหน่อย <laughs> จะได้ไม่ต้องวิ่ง ถ่ายรูปชื่อ
Eva, da melde ich mich vor.
มันมา
Ist das eine Pizza mit Gemüse?
Vegetarisch, ja.
มาน้ำมะ
Risotto. Mit, mit Trüffel.
ชาโด
Mit Trüffel.
วันตัว
Gut.
Kannst du unseres auch mal ein Foto machen, Tom? Aber hier fehlt der Löffel.
Guten Appetit.
What about it? Is that Dorothy?
Ja, gar nicht im, im Heft.
What's that?
Weiß ich nicht.
Du bestellen, weiß nicht.
Das ist Eis mit Schoko, mit Kakao.
Ach so, Eis, Eis.
Wo bestellen?
Warte, ich nehme mal hier die Rot.
Oder wollte ich?
Und hier, what's that?
Das ist ähm,
Nicht sicher.
Creme Brûlée. Das ist eine Vanillecreme und das ist hier Zucker mit einem Bunsen dran.
Ach, Karamell.